สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะเพิ่มมาดู ข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับ เวลาเราทำผัก สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะอาจจะเจอปัญหาที่แบบไม่รู้จะทำยังไงดี ก่อนจะเก็บผักขายเนี่ยระดับน้ำควรอยู่เท่าไหร่อ่ะหลายคนก็อาจจะมีการเติมน้ำเปล่าเติมอะไรอ่ะวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมครับเพราะว่าผมเก็บผักขายทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนผมต้องมีผักขายทุกวันครับนั่นคือโจทย์ของผม ทีนี้มาดูครับ ระดับน้ำควรอยู่เท่าไหร่แล้วใครเป็นคนกำหนด <laughs> ทำไมผมปลูกผักตรงนี้ไม่ได้วัดค่าน้ำนะครับใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับคลิปนี้ไม่ยาวครับเพราะว่าฝนจะตกมาดูครับ อ่ะมาดูครับของผมก็ ที่มันหลงเหลงก็คือผมเก็บนั่นเอง อ่ะตรงนี้ง่ายสุดเลยนี่ผมเก็บไปแล้วก็คือ butterhead พวกนี้เก็บตัวที่สวยๆแบบนี้ผมเก็บที่ห่อ แบบนี้ก็จะเริ่มเก็บตัวที่ห่อที่หลังก็เก็บที่หลัง <laughs> ง่ายไหมครับอ่ะทีนี้มาดูครับระดับน้ำ ปึ้ง เกินครึ่งลังนิดหน่อยครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าผักยิ่งโตอย่างพวกนี้เนี่ย สลัดแก้วเนี่ย ถ้าต้นโตแบบนี้เขากินน้ำเยอะมากเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ นี่กับกล่องนี้ นี่ฮะกินโหดมากเลย ถ้าแบบนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยน เอามาใส่กล่องที่น้ำมันเยอะนี่แบบนี้ เลี้ยงไปก่อนเพราะตรงนี้อยากให้มันอยู่นานๆแต่มันไม่ค่อยห่อช่วงนี้เพราะแดดไม่พอ ดูนะครับเนี่ยระดับน้ำก็เกินครึ่งลังนิดนึง อ่ะดูที่เก็บไปแล้วแล้วกัน นี่ฮะเกินครึ่งลังนิดหน่อยระดับคือระดับน้ำเนี่ยอย่างช่วงนี้ฝนตกแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเหมือนผมเนี่ย ปัญหาที่เจอก็คือ เอ่อ น้ำมันจะไหลเข้ามาในลังทีนี้เรามาดูครับว่า ระดับน้ำควรอยู่เท่าไหร่ก็ดูเอาครับต้นไซส์นี้ไซส์ใหญ่ๆที่จะเก็บเนี่ยก็คือน้ำต้องอยู่เกินครึ่งลังนิดหน่อยครับแต่ถ้ากรณีที่เราจะเติมน้ำ สำหรับบางพื้นที่ที่มันอย่างของผมเมื่อกี้ที่กินน้ำเยอะเนาะก็เติมแค่เกินครึ่งลังนิดหน่อยก็พอครับสำหรับต้นใหญ่ๆนี่อย่างต้นไซส์นี้ก็ เขากินน้ำไปนิดเดียวแต่นี่คือฝนตกแล้วนะครับผมไม่ได้เอาน้ำออกผมมองว่า รากมันอยู่ประมาณนี้ มันก็ยังไปต่อได้ ดูฮะ กล้องผมมองดูเหลืองเลยไม่รู้เขาตั้งค่าตรงไหนแต่มันก็ใสอยู่นะครับสายตาผม อืมตรงนี้ อ่ะดูโอ๊กหน่อยโอ๊กยืดครับช่วงนี้พรุ่งนี้เคลียร์หมดแถวนี้เคลียร์หมดเหลือแต่สลัดแก้วนี่แหละ อืมระดับน้ำก็เกินครึ่งลังนิดนึง ต้นที่หายไปนี่คือผมเก็บขายก่อนอายุนะครับ แล้วใบที่ไหม้แบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับเวลาฝนตกแล้วเขาจะแนบชิดกับรังเนี้ยจากนั้นเจอแดดก็ไหม้ แค่นั้นครับ เพลี้ยไฟหายไปตอนไหนฝนมาบ่อยๆเดี๋ยวหายเองครับเข้ามาเพราะอากาศร้อน ดูคอสยังยืดเลยนะครับเนี่ยคือคอสผมยืด ไม่อายหรอกครับที่ผักเป็นแบบนี้เพราะว่าสภาพอากาศช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้ ของเรายืดก็ใช่ว่าของคนอื่นจะไม่ยืดนะครับ นี่ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ารังรั่วครับตอนเราปลูกแรกๆรากก็เลยไม่สวยถ้ารังไม่รั่วเดี๋ยวดูตรงนี้ผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่รั่ว ลุ้นหน่อยเปิดด้านข้างเปิดง่าย นี่ถ้าไม่รั่วรากจะออกมาสวยแบบนี้ มันจะบานมาเป็นเหมือนแบบ สวยนะเหมือนพู่กันนะครับแต่ปลายมันไม่เหมือนพู่กันแล้วเพราะมันสวยเกิน พวกนี้ปลูกไปห้าวันแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นี่น้ำมันขาวอยู่ เพราะเจ้าตัวงานเยอะ อ่ะไขข้อข้องใจแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลว่าเออจะเก็บผักขายน้ำควรอยู่ระดับไหนก็คืออย่างผมผมไม่ได้เติมน้ำซ้ำนะครับถ้าไม่ฝนไม่ตกอ่ะ มันอยู่ระดับไหนก็ระดับนั้นนะครับเก็บขายไปเลยแล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำด้วยไม่ได้เติมน้ำเปล่าด้วยน้ำปุ๋ยเหลือแค่ไหนก็ช่างเขาผมก็เก็บขายไปเลยครับแค่นั้นไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายผมก็ทำอย่างนี้มาตลอด ระยะเวลาที่ผมปลูกผัก ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าเออมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับปลูกผักนะปัญหาก็คือบางทีเราเรากังวลเกินไปเรากลัวเกินไปว่า อู้อย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมอะไรแบบนั้นแค่นั้นนะครับ สำหรับการปลูกผัก อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนไม่ได้สาระอะไรแต่ก็พามาดูว่าเนี่ยแค่นี้นะครับ ปริมาณน้ำที่เราจะเก็บผักขาย อ่ะสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์ถามได้ในส่วนตรงนี้ โรงนี้ อันนี้เพลี้ยไฟลงครับก็ฉีดน้ำช่วยตอนเย็นเอาแต่ว่า คงไม่ต้องฉีดนานหรอกครับเพราะว่าดูจากด้านบน นี่มาแล้วครับเมฆมาแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ